สวัสดีครับเพื่อนๆช่องสมุนสตอรี่นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมพามาดูรถที่แพงที่สุด ในบูธ Suzuki นะครับนั่นก็คือ Suzuki hayabusa 1,300 cc นะครับ ราคาที่ว่าแพงสุดๆก็คือราคา 899,000 บาทนะครับสำหรับ hayabusa 1,300 cc เห็นว่าไฟหน้าไฟเลี้ยว นะครับเป็น Aggressive Design มากนะครับดุมากนะครับ ยางก็มีขนาดใหญ่นะครับ 120/70 ขอบ 17 นิ้วนะครับ มีเบรก Brembo นะครับเบรก Brembo ล้อหน้าพร้อม ABS เป็นแบบจานเบรกคู่นะครับ Brembo ท่อไอเสียเป็นแบบท่อคู่นะครับ ออกท้ายคู่นะครับเนี่ยครับโลโก้ hayabusa นะครับ hayabusa โอเค ครับ ท่อออกคู่นะครับ ดิสเบรกหลังขนาดใหญ่พร้อม ABS นะครับ ยางหลังนะครับจะมีขนาดใหญ่นะครับบิสโตน ขนาดจะอยู่ที่ 190 50 ขอบ 17 นิ้วนะครับ วงล้อเท่ากับล้อหน้านะครับแต่ขนาดหน้ายางจะใหญ่กว่านะครับ เครื่องยนต์นะครับปริมาตรจริง 1,339 ซีซีนะครับให้อัตราเร่งที่แรงมากนะครับ สำหรับ hayabusa 1,300 ซีซีนะครับ นี่ครับเรือนไมล์ ความเร็วสูงสุดในเรือนไมล์บอกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สวยงามมากแล้วก็แพงมากนะครับ นี่แหละครับคือรถที่แพงสุดในบูธ Suzuki นะครับก็คือ Suzuki hayabusa 1,300 cc นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ